บทที่สามสิบเอ็ด พิชิตนางพราย ไม่มีการลอบทำอะไรชอขิงโฮและเสี่ยวจับสาพอลงบันไดคล้ายย่างเข้าสู่อาณาจักรอันลี้ลับอีกแห่งหนึ่งแสดงแน่ชัดนี่เป็นสถานที่เก็บรักษาสมบัติและพักผ่อนหย่อนใจของโอสี มาดว่าไม่สูงเท่าห้องท้องเรือเบื้องบน แต่ยังกว้างขวางกว่าตกแต่งงามวิจิตรกว่า เบื้องซ้ายขวาจัดวางหีบใหญ่สิบกว่าใบ บางใบเปิดอ้าออก บรรจุเต็มไปด้วยอัญมณีจินดา แต่ประกายของมุกมณี กลับแฝงความลี้ลับอย่างบอกไม่ถูก กึ่งกลางห้องรับจัดวางโคมหินลวดลายโบราณเจ็ดดวง ภายใต้แสงโคมสีเขียวเรืองสาดส่อง ประกายที่เปล่งจากอัญมณีจินดาเหล่านั้น แม้งดงามดุจเดียวกันแต่ไม่ใช่ความงามตามปกติหากแต่ชวนให้ผู้คนตาละลานใจสะท้านกว่าเดิม เสียวจับสากระทั่งดูยังคร้านที่จะเหลือบดูชอคิงโฮก็เพียงจับจ้องมองโคมหินทั้งเจ็ดดวงนั้น พึมพำว่าประหลาดนัก เสียวจับสาหันกายมาถามว่า ประหลาดอันใดหรือ โคมหินทั้งเจ็ดดวงนี้เรียงรายตามหลักดาวเหนือทั้งเจ็ด ไม่ทราบมีคุณประโยชน์อย่างไร สนใจใจกัน พลางวิ่งตะบึงไปยังเบื้องหน้า หลังโคมหินเป็นม่านแพรเขียวซับซ้อนหลายชั้น ใต้แสงโคมไฟสาดส่อง คล้ายละอองหมอกเป็นชั้นๆหลังม่านแพรเขียวจำแนกได้อย่างเลือนรางว่าเป็นตั่งเตียงใบหนึ่ง หน้าเตียงจัดวางโลงขนาดใหญ่ทั้งสามใบ เมื่อพบเห็นโลงขนาดใหญ่ทั้งสามใบ ชอคิงโฮ อดใจเขม็งตึงเครียดไม่ได้พุ่งปราดไปเบื้องหน้าอย่างเร่งร้อน ขณะเดียวกัน เสี่ยวจับสายื่นมือตะปบใส่ม่านแพรเขียวเหล่านั้น ในเสียงดังปานฉีกแพร ม่านแพรเขียวถูกกระชากลงมาเป็นชั้นๆ จากนั้นถูกกระบี่ของชอคิงโฮ เขี่ยปลิวกระเด็น ม่านแพรเขียวทั้งเจ็ดชั้นถูกกระชากทำลาย อย่างรวดเร็ว เสี่ยวจับสาและชอคิงโฮ ค่อยเห็นโลงทั้งสามใบถนัดชัดตา นั่นเป็นโลงขนาดใหญ่จริงๆมีหนำซ้ำสลักจากหินลายสีเขียวทั้งก้อน แบบลักษณะโบราณแต่ไม่ได้จารึกชื่อแท้ไว้ เสี่ยวจับสาชะงักเท้าลงแค่นหัวร่อกล่าวว่าปีศาจเท่านั้นคงซุกซ่อนอยู่ในโลงทั้งสามใบนี้แน่นอน ชอคิงโฮระบายลมจากปากคำหนึ่งกล่าวว่า ดูท่าสมควรใช่แล้ว ชิงโฮเจ้าคอยดูให้ดี เราจะเปิดโลงออกมา ชอคิงโฮรับคำ ควงกระบี่วูบเพ่งตามองโลงหินใบกึ่งกลางเขม็งนิ่ง เสี่ยวจับสาคล้ายคิดลงมือต่อลงหินใบกึ่งกลาง แต่แล้วพลันเปลี่ยนความตั้งใจ หมุนตัวเล็กน้อยจับจ้องมองลงหินใบซ้ายมือกล่าวว่า พวกเราเลือกที่กินง่ายจับกินก่อน กล่าวจบ ยื่นสองมือคว้าจับฝาลง ร้องคำขึ้นคำหนึ่ง ฝาลงแผ่นนั้นก็ลอยเลี้ยวออกไป ร่วงหล่นลงบนพื้นเรือด้านข้างดังโครม จากนั้นเสี่ยวจับซา ควงสองมือบุกรั้งกลับมาป้องอกกระบี่ของชอคิงโฮก็ตเตรียมเสือกแทงออกไป ฝ่ามือและกระบี่ไม่ได้จู่โจมออกภายในโลงหิน หามีวัตถุใดพุ่งโถมออกมาไม่ เสี่ยวจับสาและชอคิงโฮกวาตามองลงไป ต้องหัวงันบุกในโลงหินกลับว่างเปล่าไร้วัตถุใด เสี่ยวจับสากล่าวว่าลองดูใบนี้ พลางขยับกายวูบทะยานข้ามโลงหินใบกึ่งกลาง ทิ้งตัวลงที่หน้าโลงหินทางขวามือ ชอคิงโฮก็พลิ้วกายถึงข้างโลงหินใบนั้น เสี่ยวจับสาวางมือลงแล้วดันวูบ ฝาโลงหินใบนั้นก็ถูกดันขึ้น สะบัดเวียงไปด้านข้าง มาดว่าใบแรกเป็นโลงเปล่า แต่ไม่ได้เป็นเหตุให้เสี่ยวจับสาชะล่าใจ พอสะบัดเวียงฝาโลงออกไป ก็ยกสองมือขึ้นป้องอก ชอคิงโฮ ก็ระวังเช่นเดียวกัน โลงหินใบนี้ก็ไม่มีวัตถุใดโถมออกมา แต่ไม่ใช่โลงเปล่า ภายในโลงหินกลับนอนไว้ด้วยโครงกระดูกโครงหนึ่ง ใต้แสงโคมสีเขียวเรืองโครงกระดูกนี่ยังขาวราวพอกแป้ง เบ้าตาที่ลึกลวงแงนมองเพดานห้องท้องเรือฟันทั้งสองแถวขบแนบแน่นบันดาลให้ผู้พบเห็น บังเกิดความหวาดหวั่นพลั่นพรึงสุดเปรียบปาน บนโครงกระดูกสวมเสื้อผ้าโบราณชุดหนึ่ง เสื้อผ้าโบราณนี้เป็นที่คุ้นตาของชอคิงโฮเป็นอย่างดี เมื่อมองผ่านปกเสื้อที่นูนขึ้นเล็กน้อยเข้าไป เพียงเห็นกระดูกขาวเป็นเส้นๆเสี่ยวจับสากล่าวว่าเป็นสตรีชอคิงโฮกล่าวเสริมขึ้นเป็นเฮียงโนทาสหอมหวน อาทิตย์ยังไม่ตกดิน ดังนั้นนางยังเป็นกระดูกขาวโครงหนึ่ง ไม่ต้องบอกก็ทราบได้ โลงทางซ้ายคืองวยโนอะไรนั่นงวยโนถูกเผาทำลายเป็นเถ้าถ่านดังนั้นเหลือเพียงโลงเปล่าใบหนึ่งส่วนโลงใบกึ่งกลาง ย่อมเป็นตังไห้เลี้ยวโหแน่ พางสืบเท้าก้าวขวางไป เสียวจับสาก็สะอึกถึงหน้าโลงหินใบกึ่งกลางทางหนึ่งหัวเราะดังๆกล่าวว่าพวกเรานับว่ามาได้ทันเวลาก่อนอาทิตย์ตกดินตังไห้เลี้ยวโหเพียงเป็นกระดูกขาวโครงหนึ่ง ยังหนีไปที่ใดได้ไม่ทันขาดคำ สองมือยึดจับขอบลง พอกล่าวจบก็ยกดันขึ้น เสียงหวีดเมื่อฝ่าลงปลิวเลี้ยวออกไปปะทะกับตังเตียง พร้อมกับนั้น คนผู้หนึ่งดีดปลาออกจากโรงไม่ใช่โครงกระดูกเป็นคนผู้หนึ่ง ฝ่ามือของเสียวจับซา กระบี่ของชอคิงโฮแทบเสือกแทงออกไปแต่พริบตานั้น แทบชะงักค้างไว้ เนื่องเพราะทั้งสองเห็นชัดตาว่า ผู้ที่ดีดกระดอนขึ้นจากโลงไม่ใช่ตังไห้เลี้ยวโฮ หากแต่เป็นเสียวอั้งเหีย อั้งเหียเสียวจับสาร้องโพร่งคำหนึ่งชอคิงโฮถึงกับแตกตื่นตะลึงลานจนไม่สามารถกล่าวอะไรได้เสียวอั้งเหียยังคงสวมใส่เสื้อผ้าชุดเดิมผมยาวสยายปราบาไม่ยุ่งเหยิงแม้แต่น้อยคล้ายหุ่นที่ปราศจากชีวิตจิตใจตัวหนึ่งสีหน้านางยิ่งซีดขาวกว่าเดิม ไม่มีสีเลือดแม้แต่น้อยดวงตาที่สุกใสก็กลายเป็นหม่นหมอง แต่นางดูไปยังงดงามกระไรปานนั้น ดวงตาของนางลืมโพลง ลืมตาคล้ายผนึกค้าง มองมายังชอคิงโฮเขม็งนิ่ง ในลูกตาไม่มีความรู้สึกใดๆ กระทั่งแววเปลี่ยนแปลก็ไม่มี ฝาลงพอเปิดออก นางก็ดีดกระดอนขึ้นมาเสียวจับสาเพิ่งร้องโพล่งอั้งเหีย นางก็ล้มหงายลงอีกคราชอคิงโฮก็หลองโพล่งอั้งเหียสืบเท้าไปเบื้องหน้า เสี่ยวอั้งเหียไม่ตอบคำ ดวงตาที่ลืมโพลงพลันปิดลง ในโลงหินก็มีแต่นางเพียงคนเดียว ในโลงหินปูเบาะแผลแตกต่างจากโลงซ้ายขวาแสดงว่าเป็นที่ซ่อนตัวของตั้งไฮลิวโฮแน่นอน เสี่ยวจับสาทั้งแตกตื่นเดือดดาลทั้งเคลือบแคลงสงสัยกล่าวว่าอั้งเหียไฉนนอนอยู่ในโลงหินนี้ ตั้งไฮลิวโฮนั้นเล่าไปยังที่ใดแล้วชอคิงโฮกล่าวอย่างครุ่นคิดหรือมันฉุกคิดแต่แรกว่าโลงหินนี้ไม่ปลอดภัยเท่าใดมีที่ซ่อนตัวอันเร้นลับอื่นหรือ ฮะปีศาจเท่านี้ความจริงกลอกกลิ้งเจ้าเล่ห์อยู่แล้วไม่ว่าอย่างไรสามารถตามหาอั้งเหียกลับมา พวกเรานับว่าไม่เสียเที่ยวเปล่า พลางยื่นมือออกแต่ตรวจชีพจรลมหายใจของเสี่ยวอั้งเหีย เสี่ยวจับสารีบถามว่า ยังมีลมหายใจหรือไม่ชอคิงโฮผงกศีรษะกล่าวว่า ตั้งให้เลี้ยวโหคร่ากุมอั้งเหียไว้ เพื่อขู่เข็นผู้อาวุโสเมื่อมีจุดมุ่งหมายเช่นนี้ย่อมไม่ทำร้ายอั้งเหียแน่นอนแต่เพียงนี้ก็ไม่อาจทนทานได้แล้วชอคิงโฮกล่าวถามว่าตอนนี้พวกเราควรทำอย่างไร ลงมือค้นหาต่อไป เพื่อหาโครงกระดูกของตังให้เลี้ยวโฮหรือว่า เสี่ยวจับซาขมวดคิ้วดกหนากล่าวว่า เรือใบห้าสีย่อมยังมีห้องลับอื่นอีก หากตรวจค้นต่อไปเช่นนี้เกรงว่าถึงตอนอาทิตย์ตกดิน ยังไม่มีผลลัพธ์อันใดไม่ต้องตรวจค้นแล้วชอคิงโฮพงกศีรษะกล่าวว่า ผู้เยาว์เห็นว่ามิสู้วางเพลิงตามที่ต่างๆเผาเรือใบห้าสีลำนี้เป็นเถ้าถ่าน เราก็มีเจตนาเช่นนี้ ผลจากการเผาผลาญ ต้องให้ปีศาจเท่านั้นหลบซ่อนอย่างไร ก็ต้องฝังสังขารอยู่ในอัคคีเพลิงล่มสลายพร้อมกับเรือใบห้าสี เรื่องนี้ไม่อาจชักช้าพวกเราลงมือในบัดดล เสี่ยวจับสากล่าวเสียงทุ้มหนัก เรื่องนี้ปล่อยให้เป็นภาระของเรา เจ้ายังคงอุ้มอั้งเหีย ไปจากเรือใบห้าสีลำนี้ก่อนชอคิงโฮรับคำ ก้มกายอุ้มเสี่ยวอั้งเหียขึ้น จากนั้นเสี่ยวจับสาออกคำสั่งว่า บริวารทั้งหลายโรยเชื้อเพลิง นักบู๊ที่ร่วมทางมา พากันล้วงเชื้อเพลิงต่างๆออกจากถุงหนังที่สะพายอยู่ข้างเอวโปรยอยู่รอบห้องลับ ภายในห้องลับสะสมอัญมณีจินดามากมายปานนี้ ทั้งหมดคล้ายมองไม่เห็นก็ปาน จากความนี้เป็นที่ทราบได้ว่า ได้รับการฝึกอบรมมาอย่างเข้มงวดเพียงไหน ชอคิงโฮโอบอุ้มเสี่ยวอ้นเฮียเดินออกไป พอเห็นเช่นนั้นบังเกิดความนับถือเลื่อมใสเสี่ยวจับสากว่าเดิม เสี่ยวจับสากล่าวอีกว่า ใช้คนผู้หนึ่งขึ้นไป เป่าหลอดเขาให้ถอนกำลัง สั่งทั้งหมดทิ้งเชื้อเพลิงที่พกติดตัวเอาไว้ นักบู๊ผู้หนึ่งรับคำวิ่งตะบึงออกไป จากนั้นเสี่ยวจับสาหัวเราะดังๆกล่าวว่า ผลจากการเผาผลาญ ประการว่าไม่ถึงครึ่งชั่วยามเรือใบห้าสีลำนี้ จะกลับกลายเป็นเถ้าถ่านสาบสูญจากสถานที่ปีศาจนี้ นักบู๊ที่ด้านข้างผู้หนึ่งกล่าวว่า เรือใหญ่เช่นนี้ลำหนึ่งเผาทิ้งเป็นที่น่าเสียดายจริงๆ เสี่ยวจับซาเห็นพ้องด้วยกล่าวว่ามิผิด คิดก่อสร้างเรือใหญ่เช่นนี้ลำหนึ่ง แรงกายแรงใจที่ทุ่มเทไป สุดที่จะประเมินได้ กล่าวได้ว่าในใต้หล้า ไม่มีเรือใหญ่เช่นนี้เป็นลำที่สองอีกเผาทิ้งเป็นที่น่าเสียดายจริงๆแต่ก็มีอาจไม่เผาทำลาย อย่าลืมโครงกระดูกนี้ จากนั้นเทเชื้อเพลิงในถุงนั้น ลงบนโครงกระดูกของเฮียงโน้นในโลงหินขวามือ แทบเป็นเวลาเดียวกัน เบ้าตาของโครงกระดูกนั้นพลันปรากฏโลหิตไหลทะลักออกมาสองสาย เสียวจับสาความจริงจับจ้องมองโครงกระดูกนี้ ดังนั้นพบเห็นในบัดดลเพิ่งงงงันวูบโครงกระดูกนั้นก็โถมออกจากโลงหิน นักบู๊ทั้งหลายส่งเสียงอุทานอย่างแตกตื่นในเสียงอุทานเสียวจับสาพุ่งร่างถอยปราดไปด้านหลัง ท่านแม้ตื่นเต้นตระหนก แต่ยังรักษาปฏิกิริยาอันปราดเปรียวไว้ โครงกระดูกโถมพาดผิด พลันหมุนตัวดุจกังหัน หยุดยืนอยู่หน้าโลงหิน น้ำตาเลือดสองสายไหลหลั่งออกมา ไหลเข้าสู่ร่องฟัน ฟันทั้งสองแถวพลันเสียดสีขึ้นมา บังเกิดเสียงจิกจิกที่ชวนให้ผู้รับฟังขนลุกเกลียว น้ำตาเลือดในเบ้าตาโครงกระดูกไหลหลั่งออกไป โลหิตแดงฉานกระดูกขาวโพลงเป็นที่สั่นขวัญสถานวิญญาณนักบู๊ทั้งหลายอดประวันพลั้นใจไม่ได้ เสียวจับสาแม่ขวัญกล้าแข็งแต่ก็ไม่มีข้อยกเว้น เลื่อนมือจับด้ามดาบตระเตรียมจู่โจมออกทุกเมื่อชอคิงโฮก้าวขึ้นบันไดไปแล้ว พอได้ยินเสียงจึงหยุดยั้งลง พอเห็นเช่นนั้นร้องโพล่งว่ารีบจุดไฟเผานางเสียงขาดคำ ฟันทั้งสองแถวของโครงกระดูกพลันพเยอออกฉีดพุ่งโลหิตคำหนึ่งร่างก็สาดพุ่งออกไปดุจเกาทันเสียวจับสาตวาดข้องชักดาบฟันออกอย่างรวดเร็วประกายดาบปูบขึ้นดุจสายฟ้า เสียงควักเมื่อเสื้อกระโปรงของโครงกระดูกถูกฟันขาดไปแถบหนึ่ง แต่ยังไม่อาจหยุดยั้งการสาดพุ่งของโครงกระดูกได้ โครงกระดูกพุ่งตรงเข้าหาชอคิงโฮ เสี่ยวจับสาตวาดสั่งว่าสกัดนางไว้ พร้อมกับนั้นคนและดาบไล่ติดตามหลังโครงกระดูกอย่างเร่งร้อนชอคิงโฮใช้แขนซ้ายโอบกระชับเสี่ยวอั้งเฮียกระบี่ธารมังกรในมือขวาบังเกิดเสียงกระหึ่มดุจมังกรคำรามสะบัดฟาดฟันใส่โครงกระดูกพร้อมกันนั้น นักบู๊ที่อยู่วางกลางโครงกระดูกกับชอคิงโฮ สองคนพากันโผพุ่งกายขึ้นสะบัดดาบฟันใส่โครงกระดูกโครงกระดูกพลิกตัวหลบหลีกคมดาบมือซ้ายขวาล้วงทะลวงออกจากแขนเสื้อปักใส่คอหอยของนักบู๊ทั้งสอง นักบู๊ทั้งสองวกดาบกลับมาปิดป้อง เสียงเช้งเช้งสองครา มือกระดูกขวาของโครงกระดูกทั้งสองข้าง ล้วนปะทะกับตัวดาบ ดาบทั้งสองเล่มกลับถูกกระแทกเบียนเบือน จากนั้นโครงกระดูกหมุนตัวรอบหนึ่ง โถมใส่นักบู๊ข้างขวา เสียวจับซาพอดีฟันดาบมาถึง ฟันติดต่อกันสามดาบ ทั้งสามดาบกลับฟันใส่อากาศธาตุโครงกระดูกหมุนตัวแล้วหมุนตัวอีกหลบเลี่ยงจากสามดาบอ้อมถึงด้านหลังนักบูนั้น นักบูนั้นก็ฟันออกสองดาบก็ยังคงฟันถูกอากาศธาตุท่าร่างยิ่งไม่รวดเร็วเท่าโครงกระดูกนั้นชอกิงโฮเห็นเช่นนั้นรีบเสือกแทงกระบี่ธารมังกรออกอย่างเร่งร้อนพริบตานั้นสองมือของโครงกระดูกคว้าใส่คอหอยของนักบูนั้นจากทางด้านหลัง นักบูนั้นรู้สึกมีลมเย็นกระโชกถึงท้ายทอย ก็ทราบว่าตกอยู่ในห้วงอันตราย คิดถลันหลบไม่อาจรอดพ้นความเย็นเยือกคุกคามผิวกาย ต้องร้องโพล่งอย่างแตกตื่น เสียงอุทานยังไม่ขาดหายโครงกระดูกก็บีบเค้นคอหอยมันไว้ หนึ่งกระบี่หนึ่งดาบของชอคิงโฮและเสียวจับซาพอมารู้ถึง ล้วนจะงักค้างอย่างกระทันหัน โครงกระดูกกับใช้ร่างนักบูนั้นขวางอยู่เบื้องหน้าพริบตานั้นนักบูนั้นตาเหลือกถลน ลิ้นปลิ้นจากปากขาดใจตายแล้ว โครงกระดูกยังคงบีบเค้นไม่ปล่อย กลับใช้ซากศพนักบูนั้นต่างโลก คุกคามเข้าหาชอคิงโฮชอคิงโฮถอยปลาดไปสามก้าวยกกระบี่ป้องอกมือซ้ายโอบกระชับเสียวอั้งเหียเสียวจับซาคุมกระบี่จากด้านหลังแทงปลาดใส่โครงกระดูกอย่างเร่งร้อน ดาบรวดเร็วโครงกระดูกก็ไม่ชักช้าพลันสลัดสองมือเวียงซากศพนักบูนั้น ใส่เสียวจับซาลอยตัวโถมใส่โชคิงโฮเสียวจับซามีปฏิกิริยาว่องไวยิ่งควงดาบวูบหนึ่งซ่อนอยู่หลังศอกมือซ้ายช้อนวูบรับซากศพของนักบูนั้นไว้จากนั้นเสือกส่งออกส่งถึงพื้นดินข้างเคียง พร้อมกับสะอึกกายไปเบื้องหน้าควงดาบอีกครายังคงแทงใส่กลางหลังโครงกระดูกนั้น ขณะเดียวกัน กระบี่ธารมังกรของชอคิงโฮแผ่กระจายเป็นเงากระบี่เต็มท้องฟ้าครอบคลุมใส่โครงกระดูกนั้นประกายกระบี่กระจายจ้าสะกดท่วงท่าของโครงกระดูกนั้นไว้ พลันพุ่งถอยกลับไปกับกระบี่ธารมังกรเล่มนี้ โครงกระดูกคล้ายบังเกิดความครั่นครานการพุ่งถอยครั้งนี้พอดีหลบหลีกจากดาบที่เสียกแทงจากด้านหลังของเซียวจับซาสภาวะดาบของเซียวจับซาก็ไม่สิ้นสุดถ้าร่างก็ไม่สะดุดหยุดยั้งติดตามหลังโครงกระดูกฝันติดต่อกันสิบเอ็ดดาบในสิบเอ็ดดาบมีเพียงสองดาบที่กรีดเสื้อผ้ากลางหลังของโครงกระดูกขาดไปในรอยขาดเผยเห็นกระดูกขาวโพลงเสื้อผ้าจุดนี้ความจริงยังเพียงคลุมอยู่บนโครงกระดูกโครงหนึ่ง แต่ในความรู้สึกของผู้คน คล้ายกับว่านอกกระดูกขาวยังมีผิวเนื้อ ผิวเนื้อที่มองไม่เห็นชั้นหนึ่ง โครงกระดูกนั้นพุ่งถอยคลานเดียวไปกว่าสามวา พลันตีลังกาเปลี่ยนเป็นศีรษะอยู่ล่างเท้าอยู่บน พุ่งสองมือลงจากกลางอากาศ บีบเค้นคอหอยนักบู๊อีกคนหนึ่ง เสียงกรอบดังพิกล ศีรษะนักบู๊นั้นพลิกไปด้านข้าง ไม่ทันส่งเสียงแผ่ร้องแม้สักคำเดียวก็เสียชีวิตโครงกระดูกนั้นค่อยทิ้งตัวลง ยกสองมือทำท่าทุ่มเหวี่ยงซากศพนักบู๊นั้นใส่เสียวจับสา เสียวจับสาแค่นเสียงหนักๆร่างไม่ทันทิ้งตัวลงก็ยื่นมือซ้ายออกรับซากศพนั้นไว้อีกคราพร้อมกับหมุนตัวรอบหนึ่ง ทั้งคนทั้งดาบม้วนแทงใส่โครงกระดูกนั้น โครงกระดูกนั้นขยับสองแขน ลอยตัวขึ้นดุจค้างคาว หลบหลีกจากดาบของนักบู๊ที่ด้านข้างสามคน ทิ้งตัวลงที่ข้างกายนักบู๊ผู้หนึ่ง มือซ้ายแตะลงบนหัวไหล่นักบู๊นั้น มือขวากางนิ้วทั้งห้าไม้ปักใส่ เสียวจับสาชมดูจนตวาดว่าหยุดมือโครงกระดูกนั้นกลับหยุดมือตามเสียงจริงๆฟันบนและล่างเสียดสีกันบังเกิดเป็นเสียงประหลาดชนิดหนึ่งคล้ายกำลังกล่าววาจา แต่มีผู้ใดฟังออกได้เสียวจับสางงอันพูดจึงกล่าวท่านว่าอะไร ใช่ต้องการให้พวกเราละเว้นชีวิตท่านหรือไม่หรือโครงกระดูกนั้นเผยอฟันขึ้น คล้ายกำลังแค่นหัวร่อพลันปักมือซ้ายลง เสียวจับซาตวาดพลางโถมไปเบื้องหน้าท่าร่างแม้รวดเร็ว แต่ในเลยรวดเร็วเท่าการลงมือของโครงกระดูกนั้น นักบูนั้นแผ่ร้องโหยหวนคำหนึ่ง จากนั้นถูกโครงกระดูกนั้นสลัดลอยขึ้นไป ในยาโลหิตฉีดพุ่ง นักบูนั้นพุ่งตรงเข้าหาเสียวจับซา เสียวจับซาย่อร่างลงบุบปล่อยให้ซากศพลอยข้ามศีรษะไป คุมดาบแทงปลาใส่โครงกระดูกนั้น ขณะเดียวกัน โครงกระดูกนั้นหมุนตัวโถมปลาใส่นักบูทั้งสามนั้น นักบูทั้งสามนั้นแม้มีสีหน้าหวาดหวั่นพลั่นพรึงแต่ไม่ถดถอยดาบทั้งสามเล่มตวัดวูบในเสียงตวาดก้อง ฟันใส่โครงกระดูกนั้นโดยพร้อมเพรียง คนและดาบของเสี่ยวจับสาก็พุ่งจู่โจมมาถึง โครงกระดูกนั้นแสดงว่า คิดลงมือด้วยอำมหิตแต่ไม่มีโอกาสลงมือได้ ในประกายดาบแน่นหนา ต้องลอยพลิ้วไปด้านข้าง ชอคิงโฮพอดีโอบกอดเสียวอั้งเหีย คุกคามมาถึง ปิดสกัดช่องโหว่นี้ไว้ กระบี่ธารมังกรแผ่ประกายเย็นเยียบ ฟันออกอย่างรวดเร็วยี่สิบเจ็ดกระบี่ เห็นแน่ชัดว่าโครงกระดูกนั้น ต้องถูกแหกระบี่ครอบคลุมไว้ แต่พริบตาที่แหกระบี่ครอบคลุมลง ยังสามารถดิ้นหลุดจากข้างแหกระบี่ได้ชอคิงโฮคุมกระบี่ตามติดสภาวะกระบี่คล้ายกระแสน้ำกลางทานทาราต่อเนื่องไม่ขาดตอน พลังกระบี่กระจายไพศาล ปิดสกัดเส้นทางซ้ายขวาของโครงกระดูกไว้เสียวจับสาและนักบูเหล่านั้นหนุนเนื่องเข้ามา ในเสียงขู่คำรามเสียวจับสาไร่ลำดาบเป็นผนังกำแพงชั้นหนึ่งกดครอบคลุมลง โครงกระดูกนั้นหลั่งน้ำตาเลือดถอยปราดอย่างเร่งร้อน ดาบกระบี่พลันผนึกรวมตัว ประกายเย็นเยียบกระจายจ้าคุกคามใส่โครงกระดูกนั้น โครงกระดูกนั้นถอยแล้วถอยอีกจนถึงหน้าโคมหินทั้งเจ็ดดวงนั้นพลันลอยตัวกระโดดเข้าไป การกระโดดครั้งนี้พอดีกระโดดลงยังวางกลางของโคมหินทั้งเจ็ดดวง โคมหินทั้งเจ็ดดวงพลันพวยพุ่งเปลวไฟลำหนึ่ง แสงโคมสว่างจ้าขึ้น พริบตานั้นห้องลับทั้งสามสว่างจ้าเจิดจ้าจนผู้คนตาลายพร่าพราย กระทั่งชอกิ่งโฮและเสียวจับสาก็ต้องกระพริบตาคราหนึ่งชั่วเวลากระพริบตานี้ โครงกระดูกที่ยืนอยู่กึ่งกลางโคมหินพลันกลับกลายเป็นสตรีงามนางหนึ่ง ผิวกายของนางเรียบลื่นดุจแพรพัน ดวงตาเรืองรองดังกระจก ฉุดขวัญคล้าวิญญาณ ทอแววยั่วยวนอย่างบอกไม่ถูกประการหนึ่ง มือกระดูกขาวทั้งคู่ก็เกิดเลือดเนื้อขึ้น ไม่ได้แปดเปื้อนคราบโลหิตแม้สักหยดเดียว ยาโลหิตบนใบหน้าก็สาบสูญไป ฟันทั้งสองแถวขาวสะอาดราวกับมุกใบหน้านี้เป็นที่คุณตาชอคิงโฮยิ่ง ต้องร้องพ่อว่าเฮียงโน ตนแม้ทราบแต่แรกว่าโครงกระดูกนี้คือเฮียงโน แต่ยังอดบังเกิดความตื่นเต้นตระหนกไม่ได้เฮียงโนชะไม้มองชอคิงโฮ หัวเราะเสียงเจ้แจ้วดุจระฆังเงินกล่าวว่ากงจื้อไม่รู้สึกจิตใจโหดเหี้ยมเกินไปหรือฝีมืออำมหิตเกินไปหรอกหรือชอคิงโฮแค่นเสียงหนักๆกล่าวว่ายังไม่อาจเทียบเท่าโกเนียได้ โอ้สตรีเช่นข้าพเจ้าสามารถโหดเหี้ยมอำมหิตถึงที่ใดกันชอคิงโฮสันศีรษะกล่าวว่าไม่ว่าอย่างไรข้าพเจ้าเปรียบกับท่าน เช่นเช่นกับคนถือศีลกินเจเท่านั้น เฮียงโนทอดถอนใจกล่าวว่าบุคคลที่ถ่อมตนเช่นท่านนี้มีไม่มากนักชอคิงโฮแค่นเสียงอย่างเย็นชากล่าวว่าจะได้ถ่วงเวลาอีกแล้วเสียวจับซาก็ตวัดดาปูบังเกิดเสียงเฟี้ยว เฮียงโนชะไม้มองเสียวจับสาแวบหนึ่ง จึงกล่าวกับชอคิงโฮว่ากงจื้อคิดทำอย่างไรหรือ น้ำเสียงละห้อยหดหูชอคิงโฮอดหดหูใจไม่ได้แต่ตนยังไม่ลืมเลือนว่าเฮียงโนไม่ใช่คนเป็น และไม่ลืมเลือนว่าเสียวอั้งเหีย ในอ้อมอกกำลังรอการช่วยเหลือ ดังนั้นกล่าวเสียงเย็นชาส่งท่านไปยังที่ซึ่งสมควรไป เฮียงโนถอยกายไปครึ่งก้าวกล่าวว่ากงจื้อหากใจลงมือหรือชอคิงโฮกล่าวเน้นทีละคำ งวย ก็ตายใต้คมกระบี่ของข้าพเจ้าเฮียงโน มีท่าทีหวาดหวั่นคลาดเขาอีกคราชอคิงโฮกล่าวอีกว่าธรรมะและธรรมไม่อาจดำรงอยู่ร่วมท่านไม่จำเป็นต้องเปลืองเรี่ยวแรงสมองอีกแล้ว เสียวจับสาขู่คำรามว่ากล่าวประเสริฐ ตวัดดาบสะอึกไปเบื้องหน้า ร่างอ่อนแอนของเฮียงโนพลันเคลื่อนไหว พุ่งวนอยู่รอบคมหินทั้งเจ็ดดวงอย่างคล่องแคล่วปราดเปรียว ยามนี้เปลวอัคคีที่พวยพุ่งจากคมหินทั้งเจ็ดลำ ยังไม่ตกลงประกายสีเขียวพุ่งแปรปราบเฮียงโนพอพุ่งวนเวียนร่างก็เปล่งประกายเขียวเรืองคล้ายกับกลายเป็นโปร่งใสเสียวจับสาฝ่าคมหินสองดวงเข้าไปผมเผ้าผิวกายตลอดจนเสื้อผ้าก็ถูกแสงคมขับเน้นจนเขียวเรืองพร้อมกับนั้นสรรพเสียงทั้งหมดล้วนขาดหาย เสี่ยวจับสาพลันพบว่าคล้ายบุกบันเข้าสู่โลกอีกโลกหนึ่งสายตายามกวาดมองที่แลเห็นเพียงเป็นประกายเขียวเรืองโปร่งใสไม่มีโคม และไม่มีอัคคี ยิ่งไม่พบเห็นชอกิงโฮทั้งหลาย เสี่ยวจับสาโอดเตือนตระหนกไม่ได้พอเลี้ยวหน้ามอง พบว่าสถานที่ฝ่าเข้ามาถูกประกายสีเขียวปิดสกัดไว้ เงียงโนยืนอยู่เบื้องหน้าไม่ไกล ริมฝีปากเพเยอเล็กน้อย เผยเห็นฟันขาวราวกับมุก คล้ายกำลังหัวร่อแต่เสี่ยวจับสาไม่ได้ยินเสียงหัวร่อของนาง เงียงโนยิ้มพางกวักมือต่อเสี่ยวจับสา อากับกริยาอ่อนช้อยงดงามกระไรปานนั้น เสี่ยวจับสาตวาดก้องโถมปราดเข้าหา เหียงโนมองดูเสี่ยวจับสาโถมตรงเข้ามา หาได้เคลื่อนไหวไหมเสี่ยวจับสาตวาดพลาง ฟันดาบลงบนศีรษะอย่างหักโหม เหียงโนคล้ายมองไม่เห็น ประกายดาบวูบขึ้นดุจสายฟ้า ร่างเหียงโนถูกผ่าแยกเป็นสองเสียงโดยไร้เสียง ไม่มีโลหิตไม่มีเนื้อ กระทั่งกระดูกก็ไม่มี รอยฟันราบเรียบหมดจด คล้ายหั่นก้อนเต้าหู้ก้อนหนึ่ง ตัดจกชิ้นหนึ่งก็ปาน เสี่ยวจับสายิ่งประวันพลั่นใจ ควงดาบปูบหนึ่ง ในเสียงขวับขวับขวับฟันออกอีกสามดาบร่างซีกขวาของเฮียงโนถูกสับเป็นหกท่อนสาดพุ่งไปยังเจ็ดทิศทางพร้อมกับร่างซีกซ้ายเสี่ยวจับสา